สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคัน มาแล้วครับกับ ViP ทรงหรูเบนซ์ญี่ปุ่นนะครับ คันนี้เซฟิโร่ครับ Nissan cefiro สองจุดศูนย์ auto น้ำมัน LPG นะครับ LPG ระบบหัวฉีดของ Energy Reform นะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำนะครับริ้วรอยนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ นี่เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพดีๆนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เงาฉ่ำหลังคามีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตามสเต็ปของเซฟิโร่นะครับ แต่ภายในนี่งามมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เพดานไฟ สาม จุด ทรงหรูดูดีมีระดับกับเบนซ์ Japan นะครับเซฟิโร่มาแล้วครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ รถสวยทั้งคันนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจนะครับ ติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยแล้วครับ รถสวยนะครับ สเต็ปนี้งามๆเลยครับ ล้อ Japan นะครับ ล้อ สิบเก้า แท้เลยครับ ยางดอกเต็มใช้งานได้อีกยาวครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับ พัดลมหม้อน้ำเปลี่ยนแล้วครับ สเต็ป Japan นะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่กำลังหาเซฟิโร่นะครับ ดำดุ ViP ทรงหรูแบบนี้นะครับ มีมาให้ชมนะครับ คัดและเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับสำหรับพี่คนนี้เน้นส่งต่อเซฟิโร่แบบเน้นๆนะครับ หลังคามีตำหนินิดหน่อยนะครับ ตามสเต็ปเซฟิโร่นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สวย เบาะคู่หน้านี่ก็เป็นไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะครับ แจ้งชัดเลยนะครับ รถสวยราคานี้สภาพนี้ก็ถือว่าน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ ใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ จัดไปครับ จัดไป รถสวยสภาพดีมาฟังเครื่องยนต์กัน สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ ถ้าเรื่องเซฟิโร่นะครับ ถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับสำหรับพี่คนนี้คัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ ริ้วรอย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสีสวยคันนี้นะครับ ริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ เคลือบเซรามิกเรียบร้อย ไฟสว่างสวยๆ เนียนๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ไฟหน้า Japan นะครับ ไฟหน้าแท้เลยนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้สไตล์นี้นะครับ กับเซฟิโร่นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ อยู่ใกล้บ้านโป่งราชบุรีไปเช็คไปชมไปดูรถทดลองขับนะครับ และสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทางก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ การันตีได้รถแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ สวยทรงนี้สเต็ปนี้ถูกใจโทรเจรจานะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสภาพดีเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ก็มีสั่นนิดหน่อยนะครับ ก็ขับได้ปกติทั่วไทยขับได้เลยครับ ล้อสวยๆ สเต็ป ViP ล้อ สิบเก้า เต็มซุ้มมาเลยครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวครับ ใครชอบถูกใจนะครับ โทรเจรจาได้เลยนะครับ โทรเจรจา จะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ จะส่งทั่วไทย เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท รถสวยพร้อมขับพร้อมขายภายในก็สวยระดับนี้ ถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ภายในไฟเพดาน สาม จุดนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ กว้างนั่งสบายเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติทั้งซ้ายและขวานะครับ เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้สวยจริงสภาพดีจริง ใครที่สนใจก็ไลน์กันเข้าไปได้เลยนะครับ